สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 30 วันศุกร์เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันที่ 29จ้าอย่างที่แอดจอยบอกไปเมื่อวานเนาะจ้าว่า แนวทางของวันที่ 29เนาะจ้านิเคอิรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือได้เด่นชนเนาะจ้า3 4ถ้าจับคู่ก็อาจสิได้ตัวเดียวกันเนาะจ้าสำหรับผลก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้ารอบเช้าผลออก 876โอ้โหอันนี้เลี่ยงมาเลยเนาะจ้า876หลุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างรอบเช้าออก74 74ก็ถือว่าเข้าไปตัวเน้นเต็มๆ47อ้าวสำหรับมื้อวันที่ 29ก็ได้เฮได้กิดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าเด่น4รูด4ของเฮาเด้งจ้า สำหรับรอบเช้าเด้งล่างเนาะจ้า74 47ตัวเน้นเต็มๆสำหรับรอบบ่ายผลออก367โอ้โหรอบเช้ามา76รอบบ่ายมา67ตัวเดิมเนาะจ้า ของเอสจอยหลุดไปเนาะจ้า36นี่มาตรงๆแต่ว่ามาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะเด่น3หลุด3เนาะจ้าหลุดไป2ตัวล่างรอบบ่ายออก83 83จับคู่ถึง39เนาะจ้าเข้ามา38เนาะอันนี้น่าเสียดายเนาะจ้านี่ก็36เนาะจ้าเด่น3หลุด3ของเฮาเด้ง สำหรับสายหลุดของเฮาเด้ง รอบบ่ายเนาะจ้ารอบบ่ายก็เด้งเนาะจ้า83จ้า กะ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามพูดนิเคอิกับแอดจอยในวันที่ 29เนาะจ้ามื้อนี้ติดเบิ่นบ่มาเนาะกะยินดีกับ FC ที่ตามเนาะจ้าเข้าย่อเข้ารอบเช้าเนาะจ้า7447ตัวเน้นเต็มๆส่วนรอบบ่ายกะเข้าเด้งรูดเนาะจ้ามื้อนี้กะถือว่ายัง ได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าบ่พลาดเนาะมื้อนี้กะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่30กันเลยเนาะจ้า สำหรับพูดนิเคอิวันที่30มื้อนี้กะวันศุกร์แล้วเนาะจ้าก่อนสิหยุดยาวเนาะสิถึงปีใหม่แล้วก็แอดจอยกะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีปีใหม่กันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเทมาเนาะจ้าสำหรับ พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าก่อนสิ หยุดกันแบบยาวๆเนาะจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเนาะกะ แอดจอยสิลงให้ตอนใดเวลาใดมื้อใดอันนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเข้ามารับชมเนาะจ้า กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าเวลาแอดจอยลงแนวทางก็จังสิได้แจ้งเตือนเนาะจ้าสำหรับนิเคอิวันที่30 ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า มื้อนี้เด่นอยู่ที่0กับ1รูดสำหรับรอบเช้าเด่น1รูด1มี18 17 18 17 16 14 13มื้อนี้อาจสิจับคู่ง่ายนิดหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัวเลข ออกมาได้แค่5ตัวเองเนาะ มี7มี8มี6มี4มี3เด่น0รูด0มี07 08จับคู่ง่ายแต่ว่าแนวทางสิเข้าบ่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเด่นรูดอยู่ที่6กับ5เด่น6รูด6มี64 63 68 67 65 58 57 54 53 50เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับรอบบ่าย53 50 57 64 65 68 04 06 03 14 18 17นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่30วันศุกร์มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า